วิธีแก้ไขการนอนดึกหรือคนที่นอนไม่ค่อยหลับทำยังไงเราถึงจะเป็นคนที่นอนปกติได้ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่สมดุลไม่เจ็บป่วยง่ายป้าปอมี 8 วิธีมาแนะนำนะคะ การนอนหลับที่ดีนะท่านจะต้องนอนหลับได้ภายใน 10-30 นาทีหลังจากเข้านอนและพฤติกรรมการนอนก็คือหลับสนิทไม่ตื่นบ่อย หรือถ้าตื่นขึ้นมาก็ใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีก็หลับต่อได้ โดยนับรวมแล้วท่านจะต้องมีเวลานอนตั้งแต่ 6-9 ชั่วโมง แบบนี้ก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ อันที่หนึ่งที่จะช่วยให้นอนดีก็คือ ปรับเปลี่ยนบรรยากาศให้ห้องนอนนั้นน่าพักผ่อนเหมาะแก่การนอนหลับ โดยใช้ความเย็นใช้แสง แสงไฟที่มืดๆสลัวๆและบรรยากาศที่เงียบสงบ หรือมีบรรยากาศที่หอมอ่อนๆตามกลิ่นที่ท่านชอบ ช่วยเพิ่มความผ่อนคลาย ช่วยให้หลับได้ง่ายขึ้น ข้อที่2นะคะ ไม่ควรจะอดนอนวันนี้แล้วไปนอนชดเชยในวันพรุ่งนี้ การอดนอนในวันหนึ่งเพื่อจะไปชดเชยเอาอีกวันหนึ่งถือเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อสุขภาพเอามากๆนะคะ แล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาการนอนดึก การนอนไม่หลับได้เลย การนอนชดเชยอย่างถูกวิธี ก็คือการงีบหลับระหว่างวันประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง และตอนกลางคืนท่านก็ไปนอนตามปกติค่ะ แบบนี้โอเคนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่นอนพรุ่งนี้ค่อยนอนชดเชยเอาไม่ได้ไม่ได้ อันที่3นะคะท่านจะต้องออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเป็นวิธีที่ดีอย่างมาก เพื่อชดเชยสภาพร่างกายที่สูญเสียไป แล้วก็ยังช่วยให้ท่านนอนหลับได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการเสียเหงื่อเรียกความต้องการในการพักผ่อนของร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ก็ไม่ควรจะออกกำลังกายภายใน 2 ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้นอนไม่หลับ เพราะว่าร่างกายจะตื่นตัวเลือดกำลังสูบฉีดดี ดังนั้นถ้าท่านเป็นคนที่ทำงานในตอนกลางวันตั้งแต่เช้าถึงเย็น ท่านก็ควรจะออกกำลังกายตอนเย็น แบบนี้ท่านก็จะหลับได้ดีในวันนั้นนะคะ ข้อที่4นะคะ ท่านจะต้องหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างเช่นชากาแฟ เครื่องดื่มเหล่านี้นะคะจะกระตุ้นประสาทส่วนกลางทำให้สมองและร่างกายตื่นตัว รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ซึ่งไม่ควรจะมารับประทานในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น หรือก่อนนอน เพราะว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเหล่านี้นะคะ จะออกฤทธิ์ถึง 6 ชั่วโมงเลยค่ะ ข้อที่5นะคะ ท่านจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนักในตอนเย็น เพราะว่าการที่เราทานมื้อหนักร่างกายก็จะใช้เวลาย่อยอาหารเป็นเวลานาน และถ้าเข้านอนอาจจะทำให้ท่านท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้อง และเกิดอาการกรดไหลย้อน ซึ่งจะรบกวนการนอนเป็นอย่างมากเลยค่ะบางทีอาจจะนอนไม่หลับเอาซะเลย เพราะว่าไม่สุขสบาย อันที่ 6 นะคะ ท่านจะต้องนอนเป็นเวลาเดียวกัน เพื่อให้ร่างกายจดจำได้ว่า ถึงเวลานี้ท่านจะต้องนอนแล้วนะ ถ้าถึงเวลาก็รีบเข้านอนเลยนะคะ อย่าสร้างเงื่อนไขให้ตัวเอง ถึงแม้ว่าช่วงใหม่ๆที่ท่านฝึก มันก็จะไม่ง่วง ก็ต้องทนนะคะ พยายามเข้านอนในเวลาเดียวกัน ทุกวันทุกวัน ร่างกายก็จะทำความเข้าใจว่า อ๋อ นี่ได้เวลาแล้วนะ ถึงตอนนี้จะต้องหลับแล้วนะ ลองดูนะคะ ป้าปอก็เคยฝึกแบบนี้เหมือนกัน พอถึงเวลาง่วง แล้วเกินเวลาไม่ง่วงค่ะ ดังนั้นพอถึงเวลาท่านจะต้องรีบเข้านอนเลยนะคะ อันที่ 7 ค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนนอนนะคะ อาจจะใช้วิธีนวดลดความเครียด หรืออาจจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ แบบนี้ก็ช่วยให้นอนหลับได้เร็วขึ้นค่ะ อันที่ 8 นะคะ นั่งสมาธิหรือทำสมาธิก่อนนอน เป็นการฝึกจิตให้สงบและก็ผ่อนคลายปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่เจอมาตลอดวัน พอนั่งสมาธิก็จะช่วยให้ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความเครียดต่างๆ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบในช่วงที่ปฏิบัติงาน พอนั่งสมาธิปุ๊บ ร่างกายก็จะปรับความเครียดให้ลดลง ท่านก็จะหลับได้ง่าย นอนเต็มอิ่ม ฟื้นฟูสภาพร่างกาย ให้ท่านได้ตื่นขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพ สดชื่นแจ่มใส ไม่แก่เร็วนะคะ โรคภัยอันตรายที่สะสมอยู่ก็หายไป และที่จะเกิดก็ไม่สามารถเข้ามารบกวนได้ จะเห็นว่าการนอนหลับเป็นเรื่องที่สำคัญ มีผลต่อสุขภาพร่างกายทั้งภายนอกและภายใน ถ้าหากว่าท่านมีพฤติกรรมการนอนไม่เพียงพอ นอนไม่หลับ นอนหลับยากอยู่เป็นประจำ ท่านสามารถไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษา ฟื้นฟูร่างกายได้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ